ประกาศไป ถ้าใครสนใจรีบติดต่อ อกหักมา แล้วก็ อย่ามัวรอให้เนิ่นนานรีบมารักษา ผมรอเยียวยาทุกทาง เดี๋ยวจะสายเกินการเชิญแวะมาบาน พัก ใจ ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่บ้านอภิชาตินะครับ ขอบพระคุณทีมงาน ท่าหมากโคลนบัวแดงชายพิมพ์ ขอบพระคุณหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุดรธานีเด้อ ให้เกียรติมา รับชมการแสดงแล้วก็ให้กำลังใจกับพวกเราชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้ครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่มาครับ ใครปรบมือขอให้รวย ร่ำรวยสวยงามสุขภาพแข็งแรง โอ้ย สนุกกับช่วงลูกทุ่งสักนิดหนึ่งนะครับเพลงนี้พิเศษสำหรับคนสวย ไหนวันนี้ใครสวยแล้วก็โสดหน้าเวทีเสียงดังๆได้ไหมจ๊ะ คือทอดเด้อ ถามจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา เป็นสุดผสมของแม่และพ่อหรือการปั่นหล่อจากเทวดา แต่แป๊บเดียวพี่ได้มองเต็มตาตำแหน่งนางฟ้ายกให้เธอไปครอง ผิวนวลผ่องให้สายตามองและเบิกบานมียิ้มบานให้หูได้ยินและยิ้มยัง ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมและความกลมกล่อมจากกลิ่นอายเนื้อทองนี่ขนาดสัมผัสโดยการมองก็ยังแต่ต้องได้ถึงความต ให้ไหลเกิดมาใช้มองครั้งใดก็อุ่นพอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใครรู้เพียงว่าใจ ผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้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  อาปาทิโทอาปาทิโท ไป แดนเซอร์เสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะ ผู้สาวหลายได้ไหมเนี่ย สวยจริงๆคนดีอยากทราบวันนี้ใครน้องเป็นคู่บุญ ยังพอมีที่ยืนหรือไม่ นอกชานหัวใจเกือบบ่มีสิทธิ์ลุ้น ส่งยิ้มมาสะบัดชิงใจคุณเมื่อผมมีบุญได้รับจากคุณไปครอง เกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่นพอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใครรู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณเกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่นพอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใครรู้เพียงว่าใจ ผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้ โอ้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  อาปาติโทอาปาติโท ปาติโท สวัสดีครับ อุดรธานีเสียงดังๆเลยจ้า ขึ้นฮอดเด้อ คิดถึงนะครับ ลูกทุ่งอีกสักหนึ่งเพลงนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือขอบพระคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ครับ อุดรใจดีหลาย โอ้ รักคุณสยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาสิยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแอบไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ ในวันนี้ใครโสดยกมือสูงๆได้ไหมฮะ พ่อกันใหญ่เด้อ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณรีบหน่อย โอ้ โอ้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  รักแต่คุณรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ ลูกพ่อกรีดน้อย ขอบคุณรางวัลหน้าเวทีนะครับ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครจะปิดประตูห้องใดดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่ง กว่าใคร เสียง หน้าเวทีเสียงดังๆได้ไหมจ๊ะ น่ารักมากมาย ลูกเมียผู้ใดเนาะมาเบิ่งเอาเด้อ ฐานะจนไอ้โดนเหยียดหยามมาก่อนว่าเมื่อสิเด่นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนมาโชคอำนวยเมื่อสาวคนสวยเจ้าวันมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมากกว่าขาอ่อนหน้าท้องแดงขาวจันทร์นี่แล้วใจอายสวอยผู้ใดสิว่ากล่าวหาว่าบ่ได้คอยอ่อนเห็นอายคนตำต้อยขอบคุณเอวลอยหลายๆเด้ออีลีเด้อ อีลีเด้อแล้วเผลอบังตาค้าง ตาค้างยังสนทางได้จอบเบิ่งแต่คงถึงนักบ่ได้ บ่ได้ยันที่อายว่าบ่ควร ว่าบ่ควรยันที่อายว่าบ่ควรซอยเด้อเฮ้ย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  เฮ้ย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  สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็อย่า นุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษในหลายที่อายผู้นั้นเกินความจำเป็นเป็นห่วงสะดือเนื้อเย็นอย่าหนาวสั่นเป็นหวาดให้อายเจ้ามีน้ำใจเอ่ยโป่งเดียวในโรงพยาบาลเพื่อชีวิตให้มีชีวาดูแลสายตาผู้ยากไร้มาเป็นหัวงูลงเป็นชมตรูด้านจิตใจแต่มองเขาเป็นอาศัยเสริมแรงให้ใจได้สู้งานบอกคิดว่าฝัน บอกคิดว่าฝันบ่าวแรงงานคืออายคืออายสาวคนไกลเมืองไกลห่างเห็นน้ำทางทางเวน ทางเวนคือเห็นอายบ่แม่นโกน บ่แม่นคนคือเห็นอายบ่แม่นโกนเฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  โลกนี้กลายผลบ่ว่ากี่คนแบบเป็นเงือกลอยขอบพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าคือคุณเป็นบุญตา ให้คนคืออายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโซภาเต็มใจลืมปัญหาวันละเวลาก็เออออดีอยู่เนอ ดีอยู่นอแต่กายยังขอเอาไว้ ไว้เอาไว้ยาเปิดหลายอายเป็นห่วงยานซุ้มใจบ่พูดบ่พวงเขาปองร้ายระวังทางระวังทางเขาปองร้ายระวังทางให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ ระวังเด้อผู้สาวเอวลอย ซุ่มลอยผัวมาเที่ยวนี่ระวังดีๆเด้อ คือบอกเอาผัวมานำ ขึ้นหอดนะครับ ขึ้นหอดตลอดเวลาเหงาใจทุกคราเป็นชื่อแอนคนเดียวดอกไม้ที่เธอให้ฉันในโบทุกวันอยู่นอนจนเหี่ยวผู้หญิงในโลกมากมายไม่คิดถึงใครนอกจากแอนคนเดียว นั่งเดี๋ยวดอกเดียวยืนคิดถึงทุกคืนผมหรือได้จนเจอหยิบรูปเธอขึ้นมาดูเมื่อฉันมันรู้หลับตา เจอสัญชาตญาณรักเธอแปลกยังเออเมื่อฉันมันรู้เอง บ่คือดอดเมียสิคือดอดไผ่เนาะ เล็งเห็นหน้าย้ำเคยเอาเคยจาน้ำเจ้าทุกเทือความหักฉันมันฟังติดแนบเนื้อเธอนั้นบ่ห่างเหินใจเรียกตื่นหาแต่คนที่ย้ำอิงกายลงน คิดถึงจนได้ ใจเธอนั้นถึงกันบ่น้องอุ่นน้องรับแนวกันแล้วใจนั้นก็คิดถึง คิดทอดตลอดนาทีคิดถึงอรดีนั่งคอยซึ้งลึงแม่ทางไม่พูดไม่จาฉันเคยเริงราแต่ทำไมบึ้งเบ่ง คิดมากไปเองแก้มบุ่มที่กลัวมีหนุ่มบ้านไกลมาติดดิงคิดไปถ้าคุณไม่ถึงกลัวแม่พลับพรึงจะเปลี่ยนทางทางตน เสียง ทนกระทน ย้ำหลับตากันนั่งฝันเห็นเจ้า ย้ำเมื่อเศร้าลุกขึ้นล้างหน้าลืมบีบยาใส่แปรงสีฟันมันเป็นหายลงลืมบ่อยๆใจสังร้อยขาแท้คุณแม่กระดาษเปลี่ยนก็ขาดเกิดผมหักปากเก็บก็ถวายชีวิต ก็หากไป ให้คนเย ขึ้นฮอดเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับ ขอเสียงผู้สาวหน้าเวทีในจ้า อันใดก็
ฮอดกับว่าถูเมียดอก ฮอดเมียเจ้าของคือเก่า
เอื้อยครับ อันแต่ว่าเมื่อนี้เมียบักลาบ่มาเด้ อันสิได้เว้ากันอยู่หลายความอยู่ ตกลงกันแล้วเรียบร้อยครับแอนอรดี
แม่อยู่หลังเวทีแม่แม่อยู่หลังเวทีโอ้
ตกลงว่าจังไหนล่ะครับผม
ครับ โอ้โฮมสแบงแท่งใจ ครับ โอ้ไปไปบอลำใจก็ลอยไปอยู่ในโพดว่าสั้น
โอ้ตัวจอกลาง
โอ้ไปโจจอกลางโอ้ครับครับขอบคุณหลายๆฮะ อุดรธานีนี่ซ้ำว่าบ้านเกิดเมืองนอนของบอยศิริชัยนี่ครับ เสมือนว่าเป็นอูเขาอูน้ำ
ฝากแอนแน่คนละเครื่องได้บ่
ฝากแอนแน่คนละเครื่องได้บว่าสันว่า
แน่
เอาจังสี่ซะเอื้อย เอื้อยเอาเครื่องบนเดี๋ยวแอนเอาเครื่องล่างมาให้หอมแก้ม อันเดียวนี้บ่ได้คิดอย่างนี้คิดยากได้ยันผัวเอ่ยมาเห็นได้เดี๋ยวนี้
เปล่าลูกสาวมาน้ำแน่จ้า
เรื่องครับลูกสาวน้องเพชรน้องพลอยก็มีใส่ผู้ใดเป็น เอฟ ซี น้องเพชรน้องพลอยขอเสียงแน่
โอ้หลายอยู่ตัวนี้แฟนคลับน้องเพชรน้องพลอย
พี่น้องเลี้ยง เลี้ยงซอยกัน จะว่าเป็นหยังเป็นหยังเนาะจะว่าหยังเป็นหยังมันนี่มุนเอเล่ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจมันนี่กับงานสำคัญปกติแล้วสิเป็นบุญมหากฐินนะครับแต่ว่าในช่วงเวลาสำคัญโดยเฉพาะบ้านของเฮาเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ มี ผู้หลักผู้ใหญ่มีเจ้านายเสด็จมาเป็นประจำก็เลยต้องปฏิบัติเพื่อความเหมาะสมนะครับได้เลื่อนออกมาในมือนี้เป็นงานผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อสร้างวัดบ้านโนนกอกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านโนนกอกทุกครอบครัวนะครับซึ่งนำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านอภิชาติบุญบัวไขและทีมงานผ้าทอมือหมักโคลนบัวแดงชายคิมพี่น้องปรบมือให้ครับพี่น้องบ้านโนนกอกดังๆแน่ เหตุในบอยศิริชัยและก็ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยในมหาพีหาน้องเมืองอุดรเมืองคนคนมักมวล นะครับปกติใจเกินร้อยเนี่ยเฮาอยู่ตั้งแต่เมืองอุดรเนี่ยเป็นหมอลำสารคาม จ้า แน่อันใดเมียคนขอนแก่นอยู่แต่ว่ามาหากินทั้งเมืองอุดร ตั้งแต่ปีแรกที่เป็นวงเป็นคณะมาพี่น้องให้การสนับสนุนด้วยดีมาโดยตลอดจนฮอดปีที่สิบครับสิบปีของหมอลำใจเกินร้อยในรูปแบบลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่น พี่น้องติดตามสนับสนุนตั้งแต่เป็นพระเอกน้อยระเบียบวาทศิลป์
เดี๋ยวนี้แหละครับผม
ตั้งแต่หำบท่านในหมอยบุญแหม่ เดี๋ยวนี้จนมาได้เมียแล้ว ได้เมียแล้วก็ฮักคือเก่านั่นล่ะ ได้เมียแล้วก็จะไปคิดยากเอี่ยงเขาไม่ได้มาน้ำข่อยเนาะ
ระวังสายจอบดีๆเด้อครับมื้อนี้
ยังมาบอกควบนั่นควบนี่หลายต่อตั้งแต่เจ้าของก็ยังมีผัวแล้ว
น่านเว้าถืออีหลี
ผัวมาน้ำบบู
ผัวขับรถมาส่ง
มวลซืนโนแซวเต็มรูปแบบของหมอลำใจเกินร้อยสิบปีของหมอลำใจเกินร้อย กับการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำมูลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นนะครับบอยศิริชัยหรือว่าแอนอรดีก็ได้เช่นเดียวกันจ้า
ที่ของน้องเพชรน้องพลอย
โอ้เป็น เอฟ ซี น้องเพชรน้องพลอย ฮักหลายบ่แม่จ้า
ฮักตลอดเนาะ
เอาคันคันฮักหลายเนี่ยโจกแบ่งหาร้อยมาดู ไม่อยากให้พี่น้องเสียเวลาครับเพราะว่าพี่น้องเมืองอุดรของเฮามักมวลอีกหนึ่งผลงานโชว์พิเศษสำหรับพี่น้องอุดรธานีฉลองสิบปีหมอลำใจเกินร้อยครับขอบพระคุณหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับ